One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับคุณหลิวนะครับผมจาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ อ่าวันนี้นะครับ มาพูดถึงเรื่องของการถอนเงินจาก TikTok นะครับ อ่าเป็นประเด็นหลายๆประเด็นนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปนี้ให้เข้าใจในคลิปเดียวเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอันดับแรกนะครับเรื่องการถอนเงินจาก TikTok นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นการถอนจากพร้อมเพย์การถอนจาก True Money Wallet นะครับแล้วณปัจจุบันนี้มีช่องทางใหม่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือการ ถอนจาก ผ่านธนาคารโดยตรงเลยนะครับทางแอปได้เพิ่ม ช่องทางนี้เข้ามานะครับโอนเงินผ่านธนาคารได้เลยนะครับ แต่ของผมยังเข้าให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าผมถอนไปแล้วมันต้องกดถอนเข้าไปก่อนถึงจะสามารถเพิ่มวิธีการถอนได้นะครับ อ่า ประเด็นในวันนี้นะครับที่จะพูดถึงอันดับแรกเลยคือนะครับ ระยะเวลาในการถอนเงินนะครับ ถอนเงินหนึ่งครั้งใช้เวลากี่วันกี่นาทีนะครับ อ่าพูดให้ฟังเลยว่าปกติแล้วนะครับการถอนเงินจาก TikTok ถ้าไม่เกิดปัญหานะครับจะใช้เวลาไม่เกิน อ่า ไม่เกินห้านาทีพูดอย่างนี้ได้เลย อาจจะประมาณไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับเอาประมาณว่า หนึ่งถึงห้า นาที เงินจะเข้าทันทีในกรณีที่ไม่มีปัญหานะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ระบบมีปัญหาเพราะอาจจะเกิดจากการที่คนจำนวนมากนะครับถอนพร้อมกันนะครับก็ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแล้วกันนะครับว่าวันไหน อันไหนที่ปกติอันไหนที่ไม่ปกตินะครับก็ควรจะเช็คนะครับหาเช็คตามเพจต่างๆหาเช็คตามช่องทางต่างๆนะครับเพื่อให้รู้ว่าณปัจจุบันเวลานั้น ช่องทางไหนสามารถถอนได้ปกติช่องทางไหนยังติดปัญหาอยู่แต่สุดท้ายแล้วนะครับเงินจะเข้าให้เราไม่เกินภายในสามวันนะครับที่พูดคือเท่าที่ประสบเจอมานะครับของผมตั้งแต่ถอนมามีนานสุดก็คือเกือบจะสามวันนะครับแต่ไม่เกินแล้วซึ่งจากฟังจากเพื่อนๆหลายคนก็ พูดมาว่าไม่เกินสามวันนะครับแต่สำหรับคนที่เกินนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะมีเยอะมีน้อยยังไงนะครับ ช่องทางเดียวที่สามารถช่วย ช่วยให้อุ่นใจขึ้นได้ช่วยให้พอที่จะ มีความหวังก็คือการรายงานเข้าไปยังแอดมินนะครับ ให้เขา ตอบกลับมานะครับเขาก็ อาจจะบอกแค่ให้รอนั่นแหละครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็ทำได้แค่รอจริงๆนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ ถอนไว้ ก็รอไม่เกินสามวันจะได้แน่นอนอ่ะต่อมาประเด็นที่สองนะครับ พูดถึงเรื่องของ หนึ่งเครื่องนะครับ หนึ่งเครื่องสมัครไว้หลาย ไอ ดี นะครับ จะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ คือการที่สมมุติเรากดถอนหนึ่ง ไอ ดี ไปแล้วนะครับ ภายในวันนี้นะครับ กดถอนไปแล้วจาก ไอ ดี หนึ่งนะครับ พอไปอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ สมมุติผมเข้าให้ดู พอไปอีกหนึ่ง ไอ ดี จะไม่สามารถถอนได้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนเขาตรวจสอบเจอว่าเนี่ยคือคนคนเดียวกันนะครับ สามารถถอนได้แค่ครั้งเดียวต่อวันเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ก็คือจะมีสามบัญชีสี่บัญชีอยู่ในเครื่องนี้ จะถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่บัญชีละครั้งนะครับ ไม่ใช่บัญชีละครั้งนะ แต่เป็นถ้าถอนบัญชีนี้แล้วอีกบัญชีก็จะไม่สามารถถอนได้ในเครื่องเดียวกันนะครับ อ่า จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะลองกดถอนในอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ฟึบ เขาจะขึ้นเลยว่าคุณได้ดำการ คุณได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งวันนี้เราถอนไปแล้ว ถอนอีกไม่ได้แล้วนะครับ ต่อให้มีหลาย ไอ ดี ก็ช่างนะครับ ต้องรอนะครับ รอวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็น ก็แปลว่าวันนี้ถอน ไอ ดี นี้ พรุ่งนี้ก็ค่อยถอนอีก ไอ ดี นึง อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเรื่องที่บอกว่า อ่า ใส่หมายเลขพร้อมเพย์ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไปแล้ว แต่บอกว่าถอนไม่สำเร็จนะครับ เกิดข้อผิดพลาดอะไรพวกนี้ อันนี้ผมยังไม่เคยเจอจริงๆนะครับ ต้องขออภัย ถ้ายังไงก็รบกวนสมาชิกท่านอื่นๆนะครับ ที่เคยประสบพบเจอกับปัญหาเหล่านั้น ช่วยกันแสดงความคิดเห็นลงมานะครับ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้สามารถเป็นแนวทางในการดำเนินการแก้ไขได้ทุกคนนะครับ ช่วยๆกันนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรทั้งหมดนะครับ ผมไม่ใช่แอดมิน ผมก็เป็นบุคคลบุคคลหนึ่งที่เข้ามาหาความรู้หารายได้จากโบนัสในตอนนี้เช่นเดียวกับทุกคนนะครับ อ่า นะครับ ยังไงก็ช่วยเหลือกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มีอะไรที่จะสอบถามนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลย ส่วนช่องทางติดต่อทาง Facebook ตอนนี้ผมเอาออกจากคลิปหลายๆคลิปนะครับ เพราะว่าติดต่อเข้ามากันเยอะมากเหลือเกินนะครับ จนไม่รู้ว่าญาติพี่น้องหรือแฟนเนี่ยแชทเด้งไปอยู่ไหนแล้วนะครับ หาไม่เจอคนติดต่อเข้ามาเยอะจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าคอมเมนต์ไว้ผมจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เท่าที่ดูในช่องผมนะครับ ผมก็จะพยายามตอบเยอะจริงๆนะครับ ตอบทุกคนนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ อ่า แต่ใน Facebook เนี่ยผมตอบหมดแล้วนะครับ อ่า โอเค ถ้ายังไงก็ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ